หลักฐานก็บ่มี
น้องวรินทร์ค่ะเฮ็ดแหนมขาย เลยมาอุดหนุน เอาไปสู้พี่อ้อนกิน ลินกำลังคลุกให้อยู่แหนมเพิ่น
ลองกินปลาไปไหมเบิ่งเด้อมื้อนี้
อ่าอันนี้
ขอบคุณค่ะ
ยี่สิบบาทซื้อแหนมน้องวรินทร์อันนี้จะเอาแหนมก้อนอีกก้อนหนึ่ง
อ๋อค่ะเอาเลยเอ้ย
อยากกินแบบ เออนะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
เสี่ยวแหนมก้อนกินค่ะ พอแล้วพอแล้วไม่ไม่ไม่พอแล้ว
เอาใส่ไปเลย เนี่ย
เดี๋ยวไปเจอกันอยุพุ่น
โอเคค่ะ
เออค่ะ ร้านน้องชมพู่แหนมน้องวลินขายเบิดแล้วเหลือแต่ปลาหมึกหวาน
นี่ค่ะเหลือแค่นี้ละค่ะ
โอ้ยเพื่อนน่ะเหลือแค่นี้
ฝานี่ที่จะ
แหนมคลุกก็ซื้ออุดหนุนเพื่อนแล้ว
จ้า รุย
ไม่ยังอ่ะ
เอิ้นไปกินต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อน
เอ้ยต้มไก่บ้านบ่อ้าวมาแล้งเจอกันสันเฮาอะ
ต้มไก่ใส่ใบบักขามอยากสิถามว่ามีอันนั้นไหมผมบอยบ่เนาะว่าถึงสุลา
ไปขายอ้อมบ้านมาแล้วตินะ
บ่นี่ของก็ขึ้นมาเนี่ยเอ้ย
เอาแหนมก็เบิดเร็วแท้สนะ
เอาเพิ่นมาเอาอยู่บ้านผู้ละสี่สิบห้าสิบผู้ละหกสิบก็มี
โอ้เลยเบิดเลย
ไปใส่แล้ว
<laughs> นางวลินขายดีหลาย
ขายดีค่ะ
ซื้อปลาหมึกหวานแซ่บเด้ค่ะปลาหมึกหวานเพิ่นน่ะ
จ้าเผื่อว่าได้ ฉันมาเมื่อนี้มาขายแหนมเด้อจ้า มีทั้งปลาหมึกลูกชิ้นเอื้อยจ้าเคยอยากบอกว่าเคยมีฮอดน้ำอัดลม
อืมไว้ถุงอะไรยังล้น
ฮะอ้าวถุงหล่น
อืมเพิ่นไปขายอ้อมบ้านเรื่อยๆค่ะบ่เหลือหลายหรอกวะของอ่ะ
จ้าเหลือเมื่อไหร่หรอกมันก็มีหม่องสิแห้งหรอกน้ำหลายมันจะหม่องน้ำหลายๆว่าหลายอยากไปเล่นน้ำหลายเดี๋ยวนะมีน้ำแห้งบ่บ่บ่
ช่วง ช่วงนี้น้ำยังวะ
มัดมองหากิน
มีด่างปลาซิวบ่
ฮะ
ด่างปลาซิว
เจ้าของเนี้ยบ่ร้องเหรอถ้าอ่อนนั่นเขาไปสอนเอาเพียงดังดังลากนะ